I'm come from India. India. Yes.
<laughs> ขอเป็นภาษาอังกฤษเลยแต่มั่วได้ไหม
What you ah? Okay. One, two, three.
ฮัลโหลบอสได้ยินไหม
ได้ยินครับผม
สวัสดีคนดูหน่อยเร็ว
สวัสดีครับโบ๊ท Last Man Standing ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าชาวต่างชาตินะครับ มาขอให้ลูกค้าเซฟวันช่วยเหลือ เขาจะมีน้ำใจช่วยเหลือเราไหมนะครับ มาดูกัน ขอ test ภาษาหน่อย พูดได้กี่ภาษาครับ
โอ้พูดได้ทุกภาษาพี่มาเลย
และขอภาษาอังกฤษหน่อย
Good morning, my name is Last Man Standing.
แนะนำตัวเป็นภาษาจีนสิ
小了来赛啊，哦来赛what 啊
แนะนำตัวเป็นอินเดียสิ
Masti ตราตราก็ตราแบบว่า
อะไรวะ อยากไปเข้าห้องน้ำเราแค่สำเนียงก็พออ่ะขวานี่ขวานี่
ถามลอง ครับ Excuse me, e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 xcuse me. Peace, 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 peace. Yeah, I want to peace, brother.
Toilet.
Peace, yeah, peace อะไรวะ When, peace, where, when?
ข้างหน้าเดินตรงไปยังไงดีวะเธอ
Is that?
Where you come from?
I'm come from India.
You want to go?
I want to peace, peace.
Restroom restroom
Let's room, let's room.
อ๋อ restroom. พาเขาเดินไป
ไหนลองคุยกับเขาเป็นแบบสำเนียงภาษาอังกฤษนะ
哇，皮子啊，皮子啊，peace，哦不，peace, peace.
เออค่ะ
No, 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 กา You know?
I don't know.
จีนจีนอ่ะร้องซูบารุให้เขาฟัง
苏罗达那玛基多罗多雷丁。
Excuse me นะ แล้วก็ถามเขาแบบ Can you speak English
อ่าได้ Excuse me, excuse me, can you speak English?
ฟังไม่เข้าใจ ค่ะ
I want to is the veranda.
เออ
You know the
Help me ดิ
help me, help me please, help me please.
ขอภาษาจีน
เชียงหลังสองทิ้งนะสองไหลเชียงหลัง
สามารถพูดไทยได้ไหมคะ
What
ถามแล้วพูดไทยเหรอ
พูดไทย
ค่ะ
พูดไทยไม่ได้
ไม่ได้พูดไทยไม่ได้ส่งลิงช่างย่างสั่งมา
ไปอยากไปเข้าห้องน้ำอยากไปเข้าห้องน้ำทำท่าทำทางนี่
แต่ว่าเชียงไหลเชียงชอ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  You know no จ้ะ
ร้องไห้เศร้าเศร้าเศร้า
โอ้ยสองลิงจ่า
ให้เขาถือแก้วให้เราหน่อย อินเดียนะ เดี๋ยวเราเป็นสตรีทฟู้ดโซดานะครับเขย่าเขย่าแล้วก็เทใส่แก้วนะ
Namaste, namaste, namaste. Can you hear me? นี่ไหลตา
เดี๋ยวปวดหัว
โอ้ยต่อต่อต่อ
ใช่ไหมคะ
ต่ออะไรดิโอ้โอ้โอ้อยู่ต่อโอ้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 ต่อต่ออารุณาฮิจมินาฮิโตเนนาฮิซานุนาฮิอามูดาลีตาบูลาดีนามิลาเอลาตานีเอลาตานี
มันหกแล้ว
โอเลโฮอิไดยาโตดีนาอิโตลีตานิมา
เปิดฝาเลยได้ไหม
โซนาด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 ีดา
มันยังไม่หมด
โซลีดาดาดา
ฝาออกเลย
ตานีนาโนนีนาจานานานา
ต้องเดินเหรอ
เอาอาจาดีดาจอ
พอแล้วมั้ง
ซีชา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 
อ่ะเดินถอยหลังเดินถอยหลังเดินถอยหลัง
ฮาล่ะดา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 
ให้เขาชิมดิให้เขาชิมดิ
อ๋อเดี๋ยวจ้า เดี๋ยวจ้าเบ็ด
อ่ะป้อนป้อนให้เขาป้อนเราก็ได้ให้เขาป้อนเราก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เออ เออ เดี๋ยวให้คนอื่นเป็นคนเทบ้างเราถือแก้ว
Help me please. You can help me.
Can you speak English?
Can you speak English?
Of course.
I'm come from India. India. I want to check it. Check check check. Hey, take it.
เออดึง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 
No, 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 no.
ทำ
Check it, check it, check it, check it.
ดึงดึงดึง
ตึงดิอู
เออ้
อู้
นี่ไงฝรั่งนี่ไปคุยภาษาฝรั่งกับเขาดิเรามาจากต่างประเทศเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
Excuse me, excuse me. Namaste. Can you speak English?
Yeah, for sure.
I want to help me. I'm come from India. India. Yes, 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 yes. You recording for me.
ขอเป็นภาษาอังกฤษเลยแต่มั่วได้ไหม
What? Oh, ida.
ฉันมาทำอะไรที่นี่
Intra, intra. Intra. Recording for me, intra. Okay, okay. Yeah, yes.
ถามว่า
โอ้ตายแล้วเดี๋ยว
ขอเป็นบิวบอยบีบอยอินเดีย
โนสวยแล้วมือนะฮะที่ลาลานี่นังลาเดดาดูโซนีนาคุรุมาลาเดคินัง
ชวนพี่ผู้ชายมาเต้น
เธอเดจอเรนี่โซลเดตากิจิซามิกิดามาโอริดาบินาฮะติซาฮิการมิฮิกาฮิการมิฮากาโลซิลา
ให้ลูกค้าน่ะเขย่าขวดโซดานะครับแล้วยิงมาที่ปากเรานะแล้วเราก็กินไปด้วยเต้นอาโกโก้ไปด้วย
Namaste. Can you help me? Can you help me please?
I want to drink.
I want to drink.
I หรือ you?
I want to drink. You are she me. Yeah, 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 yeah. Video recording. Record. Okay, okay, okay.
บอกว่าเช็คเช็ดและชุด
Check and shoot.
โอเค
เต้น
Tak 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 tak. Ah.
เต้นเต้น
Ah. Ah. Long time. ยาวยาวยาว You know, you know. Oh, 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 okay. Ah, oh, ah,
ให้ลูกค้ามากินแล้วเรายิง
you ah, okay, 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 okay. 1, 2, 3.
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
Ah, ah.
คราวนี้เดี๋ยวเราจะเป็นแบบว่าชาวต่างประเทศใช่ป่ะมาที่ประเทศเขาเราก็ต้องสัมภาษณ์เขา
Excuse me, excuse me, excuse me, please.
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์ Okay, okay. How old are you?
I am 18 years old.
What is your name?
My name is Sun, nickname Sun.
Okay.
My nickname มด
Huh?
มด
More.
โอเค
Who am I?
Who am I? Who am I? Who am I?
งง งงงงงั้น I am who?
I am who?
งง งง
I am who? Okay, you know? You know?
Okay, no, I don't know.
Can you speak English?
Can you speak English?
A little bit.
Okay.
What is my name?
What is my name?
My name. <laughs>
What is my name?
คนอินเดียนะครับใช้ไม้ใช้มืออะไรยังไงบ้างครับ
ปวดฉี่เขาจะยกนิ้วก้อยครับสองนิ้วนี่คือปวดขี้
ลองใช้ภาษากายของอินเดียนะครับบอกลูกค้าดูว่าเราปวดฉี่ดูซิว่าลูกค้าเนี่ยเขาจะเข้าใจไหม
ครับผม โอเคโอเคมาสเตอร์อ๋อสอยที่เดียวโอ้ยที่เดียวอ่าหอนี่น้องหลงที่อ่ะที่
What?
I want to
อ๋อเขาอยากเข้าห้องน้ำ
ปวดขี้ปวดขี้แล้ว
โอ้
น้องเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ย อะไรนี่เนี่ยโอ้โห
เออเอ้ยน้องเข้าใจว่ะ
Go go you want to go toilet?
โอ้ยนี่จริงจริง
อ๋อหมายถึงเขาเล็กเท่านี้
เฮ้ย
คนเล็กเท่านี้
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
โอ้
อ๋อ2 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
谢谢，
3โอเค
ของพวกนึงเท่ากับอะไร
谢谢谢谢哟。
ชี้ไปที่น้องแล้วก็ทำนิ้วก้อยดิ
啊，这
อ๋อของเขาเล็กเท่านี้
โอ้ยโอ้ย这个，
ของเราใหญ่ขนาดไหน
โอ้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 呀，
ชี้น้องเขาแล้วก็ให้นิ้วก้อยชี้ตัวเราแล้วก็แขน
ชี้ชี้ชี้
โอ้
เต้นแถบรอบแอลกอฮอล์ความสามารถแบบนี้มันมีมูลค่าไหมเอาหมวกมาวางข้างหน้าดิอ่ะแล้วเต้นแถบครับเต้นแถบเอ้ยมาแล้ว ขอคราวนี้ขออาโกโก้อาโกโก้
ตุชิระติตุชิระ Namaste Namaste
คราวนี้เรามาประเทศไทยนะครับเราว้าวกับตลาดเซฟวันมากนะให้เขาแบบช่วยถ่ายวิดีโอให้หน่อยพูดเป็นภาษาอังกฤษนี่น้องสามคนนี้ก็ได้
ครับผม Excuse me please, excuse me please. I want to you recording recording.
ก็เลยก่อน overacting เลยนะ present ตลาดเซฟวัน
โอ้ละจ้าละจ้าละโอ้เซวันเฮ้ยละได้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 เอาละเอาละได้ได้ได้เลยโอ้กินมาว้าวโอ้ละโอ้เลยนะ
หยิบโทรศัพท์มาถ่ายน้อง
อาริดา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 กาตาอาดากากากาอาริดาก็โอ้
พูดเป็นภาษาไทยนะพูดกับผมนิดนึง
พูดกับผมนี่หนึ่ง นี่เลยโอ้ยซ่าอะไรเนี่ยจะมา
พูดตามผมพูดตามผม
พูดตามผม
พูดอะไรก็ได้ให้เขาพูดตาม
จากไรจากละจ้า
โซลาจลาจ้า
โฮลิซา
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 โอ้ very good very good เย้โอ้ตายแล้วน้องเป็นอ่ะอาลิซาอาลิซาอาลิซาไปบ้าง
ลองพูดเฉลยเป็นภาษาอังกฤษนะสำเนียงนะให้เขาจับคำ
ขอโทษนะครับผมมาจากรายการตลาดเซฟวันผมมาแกล้งคุณนะครับโอเคไหมครับเข้าใจไหมครับ เข้าใจว่าอะไรครับ
มาแกล้ง
โอเคครับพี่มาแกล้งเฉยๆพี่เป็นคนไทยครับโบกมือให้กล้องหน่อยอยู่ในนี้อยู่ในนี้ขออนุญาตเอาเทปไปออกอากาศ ขอบคุณมากนะครับขอโทษนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาเทปไปออกอากาศนะครับขอบคุณมากครับขออนุญาตเอาเทปไปออกอากาศได้ไหม
โอเคได้ครับ
ขอบคุณครับขออนุญาตไปออกอากาศนะขออนุญาตเอาเทปไปออกอากาศนะครับตามได้ในเพจเซฟวันนะครับผมโบกมือให้กล้องผมหน่อยอยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์ดำๆโบกมือให้หน่อย